การปฏิบัติธรรมรวมลงทั้งเบิดคือการควบคุมความคิด บ่ให้ไปคิดยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของโลกเรื่องของผู้อื่น ทั้งเบิด ทุกทุกเรื่องเลยที่ออกนอกตัวเฮาเอง พยายามควบคุมความคิด ให้มันมาอยู่กับลมนี่แหละเป็นหลักไง <coughs> บ่ต้องไปออกความเห็นบ่ต้องไปแสดงความเห็นกับไผว่าไผผิดไผถูกไผบุญไผบาป นะ น้อมเข้ามา พยายามควบคุมความคิดของเจ้าของเอง หลักใหญ่มันออกจากจิตเบิด คือความคิดนั่นแหละ จิตคิดก็เที่ยวเวียนว่ายตายเกิด นั่นแหละเฮาบ่ต้องไปควบคุมผู้ใดให้มาเฮ็ดถูกใจเฮาดอก ความถูกใจนั่นแหละคือความยึดมั่นถือมั่น ถูกใจพอใจได้ดังใจนั่นแหละความยึด นะคิดเบิ่งแต่ว่าเวลาของเฮานั่นนะ มันเหลืออยู่แค่ว่าเฮามีชีวิตอยู่เพียงมื้อนี้มื้อเดียวนึงเด้ พรุ่งนี้บ่ฮู้ว่าสิมีต่อไปบ่เนี่ย นั่นจึงคำว่าปัจจุบันก็เหลือตอนนี้แหละ เฮาบ่ได้อ่านอวยว่าพรุ่งนี้ สิถึงหรือไม่ถึง นั่นจึงว่าหลักธรรมทั้งเบิดเลยรวมลงที่ใจที่จิต ควบคุมความคิดนะ ถือว่าพวกเฮาปฏิบัติดีแล้วจังซี่ แต่ว่าเจ้าของปฏิบัติดีแล้ว ถือศีลได้ดีแล้วข้อวัตรปฏิบัติบ่เคร่งครัดแล้วอย่าไปตำหนิผู้อื่นเด้ แต่ยังไปตำหนิผู้อื่นอยู่คิดว่าผู้อื่นบ่ดีเหมือนตนเฮ็ดบ่ถูกตามนั้นตามนี้ หรือเฮาไปแก้ไขบ่ได้เนี่ย จึงบอกว่าเฮาสังวรระวังรวบรวมขึ้นมาบอกสอนตัวเองล่ะสังวรระวังก็เลยควบคุมตัวเอง ว่าผู้นั้นเฮ็ดผิดผู้นั้นเฮ็ดถูกนั่นออกเบิดเกิดเบิด แต่ยังไปว่าผู้นั้นเฮ็ดผิดผู้นั้นเฮ็ดถูกอยู่นั่น <coughs> เกิดนี่คือภพเกิดเพราะ จิตมีที่ตั้ง คือความคิดนี่แล่นไปหาคนผู้นั้นไปตำหนิผู้นั้นผู้นั้นบ่ดีผู้นั้นเป็นแบบนั้นแบบนี้ผู้นั้นดีนั่น มีแต่เทียบออกไปทางนอกเบิดเลย นั่นแหละจึงว่าภพเกิดเบิดนั่นแหละ ตายในตอนณ ณขณะใดที่ ความคิดของเฮาไปคิดถึงบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเรื่องราวอันใดอันหนึ่งเกิดก่ออารมณ์ขึ้นมามีเคลื่อนพอใจและบ่พอใจเกิดทั้งเบิด จังว่าหลักธรรมหลักใหญ่ทั้งเบิดรวมลงที่จิตนี่ทุกอย่างเกิดจากจิต <coughs> ส่วนเรื่องของร่างกายนะ บ่ต้องไปคำนึงอิหยังกับมันมากดอก ทุกอย่างจบลงตอนตายทั้งนั้นแหละ หนี้สินเจ้าก็สิเบิดตอนตายนั่นแหละ จึงบอกว่าบ่ต้องไปห่วงมันดอกเฮ็ดไปมีใส่ก็ใส่บ่มีใส่ก็อยู่จังซั่นแหละ หนี้สินก็จบตอนตาย เรื่องราวปากคนสรรเสริญนินทาก็จบตอนตาย เออ นั่นแหละจังว่าเพิ่นจังว่าให้เฮานั่นน่ะพึง ระลึกนึกถึงความตายไปเสมอๆแน่แต่ละมื้อ นึกถึงเรื่อยๆนึกถึงตลอดตลอดไปเรื่อยๆประกอบกันกับลมหายใจถ้ามันจะออกไปตำหนิผู้ใด มึงสิตายอยู่เด้ มึงสิไปเกิดใหม่บักนั่นแหละ ทุกอย่างสิจบลงตอนตายเรื่องของเรื่องเล่าในโลกนี้ ทุกอย่างที่ จบลงในวัฏสงสารคือการบ่คิด หยุดวัฏสงสารโดยการไม่คิด จังว่าควบคุมเจ้าของดีกว่าสิไปควบคุมผู้อื่น หาเครื่องอยู่ตัว หาเครื่องอยู่ เป็นเรือนแห่งใจเป็นเรือนแห่งความรู้สึก ทุกคนทรงฌานเนี่ยล้วนแล้วแต่เอาปีติเป็นอาหารใจทั้งนั้นล่ะ บ่แม่นของหน่อยบ่แม่นของต่ำเด้อที่เว้าๆมาอยู่จังซี่ มีสิทธิ์เกิดพรหมโลกทั้งเบิด เกิดพรหมโลกทั้งเบิดนั่นแหละถ้าเฮาบ่ถึง อย่างน้อยเฮาก็ตกค้างสูงนั่นแหละตกค้างพรหมโลกไว้ อานิสงส์แห่งการทรงฌานนะ หาเครื่องอยู่ไปเรื่อยด้วยการทรงปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานเรื่อยๆบางที่มันก็ไหลลอยเข้าไปในจตุตฌานฌานสี่มั่งดับความคิดทั้งเบิดดับความรู้สึกดับความรับรู้ทั้งเบิดตัวที่สี่มัน นั่นแหละตัดสัญญาบ่มีความรู้สึกนึกคิดหยังอีกว่างอยู่จังซั่น นะ แต่ว่า มันยากสำหรับชีวิตคนที่ตั้งยัง ติดของเกี่ยวกับครอบครัวอยู่มันยากแต่ว่าหมู่ภิกษุสงฆ์นี่เออเฮาสิเน้นย้ำเด้ ภิกษุสงฆ์นี่อย่าคิดได้ว่าบ่รู้ไผเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดแบบใดนั่นนะ เออเพียงแต่บ่เว้า แต่ถ้าเว้าขึ้นมันไปทางใหม่เข้าใจว่าล่ะ นั่นแหละจังว่า ก็พึ่งเอาตัวเองนั่นแหละ เฮาหาเครื่องอยู่เวลาเฮาบ่มีการบ่มีงานอิหยังมาเฮ็ดร่วมหมู่สังฆกรรมร่วมหมู่ ขึ้นภูหรืออยู่ผู้เดียวจังซี่ เออ ในการที่เป็นที่เป็นตัวซอยที่ดีที่สุด ตัวตัวช่วยเหลือเฮาที่ดีที่สุด เออเฮาบ่ต้องไปอิหยังมากแค่ปฐมฌาน ความคิดสติสตินึกนึกถึงลมเข้านึกถึงลมออกมีอาการปีติเกิดอยู่ตรงกลางระหว่างหน้าผากเฮาหรือขึ้นบนหัวก็ช่าง นะ เออแล้วนึกออกไปเลยแผ่เมตตา จังบ่ นึกออกบาดนี้ ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้าก็ทำมาแล้วเนี่ย ตั้งแต่อดีตตอนต้นจนถึงปัจจุบันณขณะนี้ จงถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามี นึกเรื่อยๆนึกเรื่อยๆเฮ็ดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆตัวนี้สิเป็นตัวซอยที่ดีที่สุดอานิสงส์แห่งความ เจริญเมตตาหรือแผ่เมตตาเนี่ยมันสิบเอ็ดอย่างมันเด้ เออหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายนั่นเทวดารักษา เป็นบ่เทวดาก็มารักษาพร้อม จะเป็นที่พึ่งให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายพวกเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเมื่อได้รับผลแห่งการอุทิศผลทานบุญกุศลกรรมดี ย่อมมีความอภัยอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เออแม้ในอยู่ในขณะนั้นเออมารทั้งหลายก็บ่อาจเข้ามากำกลายเฮาได้เด้ มารผู้ทำลายผู้ขวางผู้สิมาฆ่าก็ว่าไป เพราะว่าอยู่ในอานิสงส์แห่งการทรงฌาน มันเป็น ดุจดังว่าเป็น คือวงกลมล้อมกรอบเฮาไว้ในหนึ่งหนึ่งว่าของเจ้าของเอง นั่นแหละแม้นสิเป็นสัตว์พิษหรือหยังก็แล้วแต่บ่เข้าใกล้ได้ นั่นแหละ <coughs> เป็นที่รักของหมู่สัตว์ เป็นที่รักของหมู่เทวดาทั้งหลายเป็นที่รักของหมู่มนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักของหมู่ทั้งมนุษย์และอมนุษย์นั่นแหละ เมื่อแตกกายทำลายขันธ์อยากว่า สติย่อมตั้งมั่นย่อมมั่นคงเนี่ย เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ เออมีที่สุดอย่างน้อยหรืออย่างต่ำ พรหมโลก นั่น บ่ธรรมดาได้สิว่า ที่พาให้ทุกๆคนฝึกหัดเอาเองเฮ็ดเอาเองเฮ็ดมันเป็นในตัวเอง เฮาเฮ็ดให้บ่ได้มีแต่บอก เออบอกแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นพยานให้พระพุทธเจ้าได้ในคำสอนของเพิ่นเอง เออเฮาบ่แม่นเฮาแต่สิเว้า บ่แม่นว่าแต่เอาคำของเพิ่นมาเว้าเด้ แต่ของเมื่อฝึกหัดตัวเองเนี่ยพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองแล้วเอาตัวเองเข้ามาบอกนำ เห็นแล้วรู้แล้ว เนี่ยเห็นแล้วรู้แล้ว บ่แม่นแต่ว่าจะเอาคำเพิ่นมาเว้าซื่อๆเด้ พิสูจน์ได้ด้วยตนเองแล้วแจ้งแล้ว ในเรื่องนี้แบบนี้เป็นแบบนี้นี่รู้จักแล้วนะ จึงบอกว่าทุกคนนั่นนะฝึกหัดเอา อานิสงส์แห่งการแผ่เมตตา ถ้าสิเว้าไล่แล้วตาม หลักสูตรตำราเรื่องการให้ทานให้กับสัตว์เดรัจฉานเท่านี้ ให้ทานกับบุคคลปุถุชนทุศีลบ่มีศีลคนเลว เท่านี้คนมีศีลเท่านี้คนทรงฌานเท่านี้โสดาสกิทาคาเท่านี้จนถึงแม้กระทั่งว่าพระอรหันต์ แม้กระทั่งว่าให้พระพุทธเจ้าร้อยครั้งเนี่ยก็ให้สู่สู่ให้สัง สังฆทานแก่หมู่สงฆ์บ่ได้แน่ แต่ว่าสังฆทานให้แก่หมู่สงฆ์ร้อยครั้งก็สู้ทำมัน วิหารทานไม่เพียงครั้งเดียวไม่ได้นะ เออ นั่นแหละ บัดคันว่า ยาวออกไปอีก เออ การทำ วิหารทาน ร้อยครั้ง เออก็สู้การแผ่เมตตาเพียงครั้งเดียวไม่ได้ เอา ก็มาแนวนี้แหละ เพราะว่าการแผ่เมตตาจิตไม่คิดเบียดเบียนทำร้ายทำลาย ให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ มันตัดออกนั่นแล้วแต่สิว่าศีลก็บริสุทธิ์เลยได้นั่น แต่สิว่าเรื่องศีลบริสุทธิ์เลยบ่มีหยังเข้าไประแคะระคาย ในของคำว่าศีลพร้อมบริสุทธิ์ล้วนๆเลย แล้วเฮาก็บ่เฮ็ดอยู่เพียงแค่นี้ดอก บ่เพียงแค่ว่าเฮาสิแผ่เมตตาอยู่จั่งซั้นเฮาสิทรงฌานหนึ่งเอ่อ หรือแล้วก็แผ่เมตตาอยู่จั่งซั้นดอก แต่ว่าการเห็นอนัตตสัญญาแม้เพียงครั้งเดียวมีอานิสงส์มาก อานิสงส์หยังล่ะ ทำให้รู้อารมณ์ทำให้เห็นอารมณ์ที่เขาไปคล้องอยู่ยึดอยู่ เออทำให้เห็นความไม่เที่ยงของวัฏฏะ สงสารนี่หมายถึงร่วมเลย เห็นความบ่จีรังยั่งยืนเห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของบุคคลสัตว์สิ่งของเรื่องเล่าดินฟ้าอากาศ เออแล้วก็เห็นร่างกายในตัวเองไม่เที่ยงเป็นอนัตตาพร้อม เห็นที่สุดว่าบ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นพร้อมโลกนี้เป็นสุญญตา นั่น บ่มีอิหยังสมควรสิเข้าไปถือเอา นั่นแหละจังว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดอยู่แค่นี้ดอก เฮาเก็บเล็กผสมน้อยขึ้นไปจนถึงใหญ่จากเล็กไปหามากจากมากลงมาหาเล็ก นะสลับไปสลับมาเห็นบ่ <coughs> อนุโลมปฏิโลม อนุโลมจากน้อยไปหามากทำไปเรื่อยๆ เออจากมากลงมาหาน้อยเรียกว่า ตรวจสอบตัวเองเลี่ยงไล่รอยถ้อย การกระทำของตนเอง แหละเป็นเครื่องอยู่นะ หมู่พระเพิ่นออกไป จาริกไปตามป่าตามเขาสินี่แหละเครื่องอยู่ของเขาเจ้า มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายนี่ย่อมเป็นที่รักในมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย เออบุคคลผู้ทรงฌานเจริญให้บ่อยเจริญให้มากทำให้จุดชินเนี่ย เออเมื่อแตกการทำลายขันธ์เนี่ย แม้ว่าจะไม่ได้ถึง แม้ว่าจะไม่ได้ถึง เอ่อนิพพานถึงที่สุด เอ่ออย่างน้อยๆเขาก็ต้องตกค้างที่พรหมโลก เพราะจิตตรงนี้เป็นจิตที่ว่างเป็นกลางยังไม่รักยังไม่เกลียด ไม่รักใครไม่เกลียดใครด้วยนั่น อยู่ในอุเบกขาอยู่ สละตั้งกลางๆเอาไว้ เฮาเน้นกับหมู่ภิกษุสงฆ์อยู่เรื่องนี้เวลาขึ้นภูขึ้นเขาเขาป่าหรือหยังก็แล้วแต่ที่อยู่ในตัวเอง เออรู้ลมหายใจเข้าออก เอาอุณาโลมเกิดขึ้นได้ บางคนก็เป็นนิ่มนวลอยู่บนหัวบนศีรษะบางคนก็ขนลุกมั่งบางคนก็อิ่มเอิบภายในกลางอกมั่ง เออแล้วนึกออกไปโลดบัดนี้นึกออก วิตกคือการนึกนึกถึงขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้าก็ทำมาแล้ว ตั้งแต่อดีตตอนต้นจนถึงปัจจุบันณขณะนี้เนี่ย เออ จงมีแด่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามีเนี่ย นึกไปเรื่อยนึกไปเรื่อย นั่นแหละ ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยตัว มันเป็นเครื่องอยู่ของเฮาเอง เรียกว่าทรงพรหมวิหาร โดยการกระทำภายนอกและภายใน สิเกี่ยวเนื่องกันเองภายในคือเวลาเฮาว่างปราศจากการงานอย่างอื่นภายในนี่คือเฮาไป อาจจะ เดินจงกรมอยู่เดินทำสมาธินั่นแหละเดินจงกรมเดิน เดินทรงฌานกะว่า เดินอยู่ก็สามารถนึกได้นั่งอยู่ก็นึกได้นอนอยู่ก็นึกได้ ยืนเดินนอนนั่งนึกได้เสมอเนี่ย ภายใน ส่วนภายนอกนะ การกระทำทั้งเบิดที่เฮาเฮ็ดนี่เป็นเพื่อประโยชน์แห่งสาธารณกุศล บ่มีของตนจักอย่าง เป็นประโยชน์แห่งสาธารณกุศลสาธารณะหมายถึงทั้งมนุษย์และอมนุษย์นั่นแหละ ทั่วไปเลยเด้ ร่วมใหญ่เลยคำว่ามนุษย์และอมนุษย์สัตว์เดรัจฉานก็เรียกว่าอมนุษย์เทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายก็เรียกว่าอมนุษย์เด้นั่น เขาไม่ใช่มนุษย์ เออนั่นแหละจึงว่าร่วมเลย ที่กระทำทั้งเบิดว่าเฮาสิปลูกต้นไม้ เออมันก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งมนุษย์และอมนุษย์เหมือนกัน ต้นไม้ที่มีหมากมีผลต้นไม้ที่บ่มีหมากมีผลกับ ได้รับผลประโยชน์ทั้งนั้นเป็นประโยชน์ของทั้งมนุษย์และอมนุษย์ทั้งนั้นเออเฮาสิบ่รับผลประโยชน์แต่ว่าเฮาบ่เอา อันใดมันกินได้คนกินได้สัตว์ก็กินได้เห็นบ่นี่สัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานเรียกว่าอมนุษย์เทวดาก็เรียกว่าอมนุษย์ภูมิเทวดาลุกขเทวดาอากาศเทวดาพรหมทั้งหลายเนี่ยอมนุษย์ทั้งหมดเนี่ย นะอย่างสั้น แม้กระทั่งว่าวิญญาณทั้งหลายอันเป็นพวก ภูตพวกเปรตพวกผีจากกะละ ได้รับส่วนทั้งหมดเลย ในสิ่งที่เขาเขากระทำ ปลูกต้นไม้สร้างถนนนั่นปลูกต้นไม้สร้างถนนขุดน้ำบาดาล ตลอดทั้งสร้างวิหาร อันเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ หรือเป็นที่อยู่อาศัยของผู้เข้ามาปฏิบัติธรรม เราไม่ได้ทำเพื่อเราเนี่ย นี่แหละมองมันขาดอีกอันหนึ่ง เออ ฉะนั้น จึงถามว่าเมื่อยบ่ เออเมื่อยบ่ผู้นั้นเมื่อยบ่ผู้นี้ ถ้าเราทำเพื่อตัวเองเราจะเหนื่อยรู้จักบ่ล่ะ ถ้าเราทำเพื่อผู้อื่นเราจะไม่เหนื่อย ถ้าเราทำเพื่อหวังสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเครื่องทดแทนเราจะเหนื่อย แต่ถ้าเราทำ ไม่หวังอะไรเป็นเครื่องตอบแทนเราจะไม่เหนื่อย ถ้าท่านรักตัวเองจริงๆแล้วแล้วก็ท่านจะไม่เหนื่อยเลยได้บัดนี้ จักว่าล่ะคือมันว่าง มันบ่มีจุดหมายจักว่ามันบ่มีเป้าหมายว่า เราทำเพื่อให้ได้รางวัล ทำเพื่อให้ได้คำยกย่องสรรเสริญ เออทำเพื่อให้ได้สิ่งใดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเครื่องแลกเปลี่ยน แต่เราทำเพื่อหยังล่ะ เออไม่ให้ได้อะไรเลย บ่ให้ได้หยังบ่เอาหยัง เว้าเปรียบเพื่อปล่อยวาง นั่นแหละเมตตาก็คือการรักเสมอ รักตนเสมอผู้อื่นรักผู้อื่นเสมอด้วยตนกรุณาคือการเข้าไปช่วยเหลือมุทิตาบ่อิจฉาริษยาผู้ใดใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าตัวรองรับสุดท้ายแล้วก็คืออุเบกขา เมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามากระทบแล้วเราไม่หวั่นไหวเพราะเราไม่ปรารถนาอะไรเราไม่ต้องการอะไร เออเราไม่ต้องการผลอะไรจากการกระทำภายนอกภายในกันเนื่องกันเด้บัดนี้ภายนอกคือพวกเขาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ เออสร้างกุฏิวิหาร รดน้ำต้นไม้พวกนี้ ใส่ปุ๋ย หรือปลูกต้นไม้ขุดบาดาลสร้างถนนหนทาง เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องยกยกจิต ขึ้นสู่ที่สูงทั้งหมดนั่นแหละ แต่ผลเฮาบ่ต้องการรับ ทำทั้งหมดนี่ไม่ให้ได้อะไรเลยปล่อยทั้งหมด บ่ได้คิดว่าสิได้หยังเป็นหยังพร้อม ไม่ได้ทำเพื่อให้ได้ไม่ได้ทำเพื่อให้เป็น นั่นแหละ ว่าว่างลงตรงนี้ แต่เฮาบ่คิดหยังเลยเฮาก็บ่เป็นหยังเลยเด้ ฟังดีๆเด้ ถ้าเราไม่คิดอะไรเลยเราก็ไม่เป็นอะไรเลย ทุกข์ก็เกิดขึ้นบ่ได้สุขก็เกิดขึ้นบ่ได้สิเป็นนั่นเป็นนี่ก็บ่เป็นหยังเลยแม้บุคคลผู้อื่นก็ทำอะไรเราไม่ได้เราก็ไม่เป็นผู้เจ็บ เราก็ไม่เป็นผู้ปวดเราก็ไม่ได้เป็นผู้มีอาฆาตถ้าเราไม่คิดอะไรเลยเราก็ไม่เป็นอะไรเลย เนี่ยว่างให้เบิด นะ <coughs> สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกอันนี้มันเป็นไปของมัน หรือเฮาสิไปบังคับผู้ใดผู้หนึ่งให้มาเป็นไปดังที่เฮาอยากให้เขาเป็นบ่ได้ เออความคิดของไผของมันเพิ่นเลยเอิ้นว่ากรรมไผกรรมมัน เจตนาคือตัวกรรมการคิด นี่แหละคือเจตนาเป็นตัวกรรมจิแปลว่าจิตมันอยู่ว่างๆของมันเจหมายถึงเจตนาและอารมณ์บวกเข้ากันเลยเด้นี่ จิตเจตนา เออทุกอย่างเมื่อจิตมีเจตนาแล้วก็ย่อมอาศัยรูป บุคคลสัตว์สิ่งของนั่นจิเจรุนิถ้าไม่คิดเหล เออบ่มีเจตนาเดรูปนั้นก็ถูกละไปมันก็นิพพานดับ ของมันเอง ดับเย็น บ่มีความปรารถนาและนิพพานคือดับ ดับคิดก็ว่า เหลือแต่ความคิดปัจจุบันสิใส่ปัจจุบันนี้เวลาเฮาคุยกันก็คิดเป็นธรรมดาแต่ว่าไม่มีเจตนาในสิ่งที่คิด เนี่ยเวลาเฮาคุยกันแบบนี้อันอันนั้นเด้อเฮ็ดอันนั้นเด้อนี่เด้อนี่เด้อเออบ่มีอารมณ์จักบ่ ละตัวเจตนาออกเบิด และฝึก ฝึกฝึกเอา <coughs> เออ เดินจงกรมสิแผ่เมตตาก็ได้ยืนเดินนอนนั่งแผ่เมตตาก็ได้ แล้วมันเห็นดอก การแผ่เมตตาเป็นตัวยกสู้ต่อของเองการเห็นอนิจจังอนัตตาเนี่ยเป็นการเห็นความดับแล้วเด้นี่การปล่อยวางจบละ จะไปมองหันได้บาดนี่ และแม้การกระทำภายนอกคือพวกเขาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ บ่ปรารถนาให้ได้รางวัลอีหยัง เออแม้การกระทำภายในเนี่ยคือเฮาแผ่เมตตาการทำสมาธิทรงฌานเจริญฌานที่หนึ่งสองสามสี่มันไปของมันเองเรื่อยเรื่อยดอกสลับไปสลับมาสลับมาสลับไป บ่ว่าอยู่ในหม่องใดหม่องหนึ่งดอก เออ แม้นภิกษุในครั้งพุทธกาลโบราณมันก็ช่างเหมือนกันบ่ได้ต่างกันเลย มรรคเดียวกัน เออสัมมาทิฏฐิ เดียวกันมีความเห็นตามความเป็นจริงเดียวกันมีความคิด ในขณะที่ตาหูจมูกลิ้นกายกระทบสัมผัสเป็นจริงเดียวกันมีความเพียรเดียวกันวาจาเดียวกันเออมันสิไปใส ประกอบอาชีพเดียวกัน นั่นแหละ การกระทำเดียวกัน สติเดียวกัน สัมมาสมาธิจิตตั้งมั่นเดียวกัน มันสิไปไส เออ นั่นแหละ บ่ต่างกันดอก เมื่อใดยังมีผู้ปฏิบัติอยู่ เออ เพิ่นจึงว่า เออ ถ้าเมื่อใดหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย หรือคนทั้งหลายก็ช่าง ที่มีการฝึกหัดปฏิบัติตนเองอยู่ มรรคมีองค์แปดยังคงอยู่ โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ แต่มันบ่มีผู้ใดบอกดอกว่าผู้ใดเป็น นั่นแหละ จั่งว่าเฮ็ดไปเถอะ เวลาใดที่ว่างอย่างยิ่งก็เข้าใจเองดอก ในผู้นั้นแหละ มันบ่เป็นหยังดอก นะ ก็